สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งของกัมพูชาแล้วก็ไทยซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันมีทุกเรื่องอะไรที่เขาพยายามเคลมหรือพยายามก่อกวนหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะอ้างว่าเป็นของเขาเนี่ยเขาก็พยายามทำนะครับเรียกว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็จะเป็นเรื่องของชุดไทยบ้างเรื่องโขนเรื่องการเรื่องสถาปัตยกรรมเยอะแยะมากมายนะครับลามไปถึงเรื่องหนังล่าสุดที่เป็นประเด็นก็อย่างที่ทราบนะครับเรื่องของแม่นุนกับแม่นาคที่ทางฝั่งเขมรเนี่ยฝ่ายจัดของเขาก็บอกว่าทางผู้จัดทางผู้สร้างนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เลียนแบบนะเรื่องผีตายทั้งกลมเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละแต่ว่าเรื่องของการถ่ายทอดของหนังเรื่องของการดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันโดยเฉพาะรูปแบบการนำเสนอนะครับหลายคนโกรธไม่ได้ว่าเอ๊ะแม่นุนเนี่ยมันอ่าก็คือก๊อปวิธีนำเสนอมาหรือเปล่าเนื้อเรื่องอ่าเราก็อาจจะพออนุโลมได้ว่ามันไม่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องของการนำเสนอเนี่ยมันเหมือนกันนำซ้ำก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งเขมรเขาก็บอกว่าแม่นุนเนี่ยมีมาก่อนแม่นาคนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับแล้วมาอีกแล้วนะครับประเด็นใหม่ล่าสุดเลยเรื่องของโปสเตอร์หนังธี่หยดกับทางโปสเตอร์หนังของกัมพูชาเนี่ยก็หลายคนมองว่าเอ๊ะมันก๊อปกันมาหรือเปล่าคือหนังเนี่ยไม่น่าจะเหมือนกันเพราะว่าหนังธี่หยดเนี่ยก็มาจากเรื่องเล่าในพันทิปซึ่งอันนี้เราก็ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าการเล่าของเขาแล้วก็การดำเนินเรื่องการโพสต์การเขียนข้อความอะไรต่างๆมันดูติดน่าติดตามน่าสนใจแล้วก็หลายปีผ่านไปนะครับก็ถูกทำมาเป็นหนังเรื่องธี่หยดอันนี้เราก็ทราบกันดีหนังของกัมพูชาเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ที่รู้ลักษณะของโปสเตอร์เนี่ยก็มีคนออกมาพูดนะครับว่าโอ้โหแค่โปสเตอร์ยังเอามาเลียนแบบกันเลยเหรอ นี่ก็เป็นโปสเตอร์หนังของธี่หยดกับหนังอะไรก็ไม่รู้ของเขมรนะครับที่เขาบอกว่ามันมีความคล้ายกันแหละลักษณะการออกแบบถึงแม้ว่าการแต่งกายแล้วก็ ผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามายืนแบบนี้เหมือนกันเลย ของเขายืนหมดนะครับของเราเนี่ยมียืนแล้วก็มีนั่ง แต่อารมณ์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันโทนก็แนว dark dark เหมือนกัน ส่วนหนังของเขาเนี่ยเป็นหนังผีหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็มีความเป็นไปได้นะครับชุดเนี่ยอาจจะดูไม่เหมือนกันก็คือเขมรก็อาจจะอ้างได้นะครับว่าเอ้ยชุดก็ไม่เหมือนกันทรงผมก็ไม่เหมือนกันนะแต่ลักษณะการถ่ายโปสเตอร์ มันจะเหมือนกันนะครับมายืนอย่างนี้แล้วก็ ลักษณะทำแนว dark dark ดูเก่าๆ ก็เลยเป็นที่พูดถึงนะครับว่าเฮ้ยขนาดแค่ใบปิดหนังหรืออะไรเงี้ยคุณยังทำเลียนแบบกันเลยคุณไม่สร้างสรรค์กันเองเลยนะ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับผมเราก็คาดว่าน่าจะมีประเด็นกันอีกเรื่อยๆสำหรับไทยกับกัมพูชาคือเล็กๆน้อยๆเขาก็พยายามก๊อปเรานะครับแน่นอนว่าการก๊อปเนี่ยต้องก๊อปเพื่อที่จะไม่ให้จับได้ว่าก๊อปกันมานะอ่าอย่างแบบนี้เขาก็พยายามเปลี่ยนเครื่องแต่งกายสุดฤทธิ์แหละแล้วก็มี background ก็ต่างกันไปแต่ด้วยความโทนนะครับโทนหนังหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกัน อ่าส่วนเขาจะบอกว่าจะก๊อปหรือไม่ก๊อปเนี่ยมันก็แล้วแต่เขาส่วนฝั่งไทยเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแหละว่าน่าจะก๊อปลักษณะแนวรูปแบบหรืออะไรการถ่ายเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันในในเรื่องของโปสเตอร์หนัง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ